คือได้ฟังเรื่องย่อแค่นี้ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันน่าสนใจนะ
เป็นการถ่ายทำที่นานที่สุดของหนู
สุดๆมาก
มีหลายคัตมากๆ
ทุกอย่างมันดูแบบ น่าระแวงไปหมดครับ
จริงๆเป็นเรื่องราวของเด็กกลุ่มหนึ่งซึ่ง ใฝ่ฝันที่อยากจะไปเป็นที่หนึ่ง เกี่ยวกับการเต้น
บทเราเป็นครูใช่ไหมคะแต่ว่ามันเป็นครูที่ค่อนข้างจะ กุมความลับอะไรเอาไว้หลายๆอย่างเด็กๆเนี่ยเป็น เด็กๆที่เรียนเต้นแล้วก็โรงเรียนเหมือนฉลองครบ10 ปีที่เปิดมาก็มีโปรเจกต์พิเศษที่ว่าเด็กเนี่ยจะมาแข่งกันแล้วคนที่เก่งที่สุดในโรงเรียนเนี่ยก็จะได้ไปเดบิวต์ที่เกาหลี แต่คือตอนที่เราเลือกที่จะมารับบทตอนแรกเนี่ยค่ะก็คือได้ฟังเรื่องย่อแค่นี้ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันน่าสนใจนะแต่ว่าปรากฏว่า <laughs> พอมาเริ่มเล่นแล้วเนี่ยหุยมัน dark คือมันมีความแบบมันไม่ใช่แค่แข่งแย่งชิงดีกันนะคะแต่ว่ามันมีเรื่องเบื้องหลังของโรงเรียนเนี้ยที่มันแบบผิดเพี้ยนจากโรงเรียนปกติ
เราอยากทำอะไรที่มัน dark dark บ้าง ซึ่งเป็น dark dark ที่มันอยู่ในความเป็นจริงในสังคมที่เชื่อว่าเด็กมีปัญหากันทุกคน แต่ว่าปัญหามันจะเล็กจะใหญ่ จะแก้โดยใช้ปัญญาแก้หรือหักดิบมันมีทุกยุคทุกสมัย
ขอยินดีต้อนรับนักเรียนใหม่ทุกคนนะ ครูชื่อชัญญาอัศนี เป็นผู้อำนวยการของที่นี่ ชัญญาจะเป็นคนพูดตรงไปตรงมา แล้วก็เป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองอะไรเงี้ยค่ะซึ่งคิดว่าตัวเองอ่ะก็ เป็นอย่างนั้น ดูแววตาของเด็กพวกนี้เนี่ยเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ เราก็ใช้วิธีเดิมๆ กดดัน ให้เขาเชือดกันเอง แต่ว่าในแง่ของการตัดสินใจในการทำอะไรหลาย ๆ อย่างในเรื่องเนี่ย ถามว่าตัวเองรู้สึกยังไงเนี่ยรู้สึกไม่เห็นด้วยกับ character นี้ก็มีการต้องคุยรายละเอียดกันกับพี่ผู้กำกับเยอะเหมือนกันว่าเพื่อให้เข้าใจตรงกันว่าทำไมชัญญาเขาถึงเป็นคนแบบนี้อะไรเงี้ย เอาอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าใครไม่พอใจอะนะ ลาออกไปเลย เพราะว่าทุกอย่างที่เนี่ย ขึ้นอยู่กับฉัน คนเดียว ก็น้องๆเก่งค่ะแล้วก็ มีความสามารถกันทุกคนแล้วก็เรื่องนี้น่าสนใจเพราะว่า character ของตัวลูกศิษย์เนี่ยแทบจะไม่เหมือนกันเลยสักคนคือแต่ละคนเนี่ยมีจุดมุ่งหมายที่ไม่เหมือนกันมีอุปนิสัยที่ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมันสร้างความหลากหลายในแต่ละซีนที่เข้าแล้วเราจะต้องมี reaction กับแต่ละคนยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็เป็น relationship ที่ต่างกันไปกับแต่ละนักเรียนแต่ละคน อยากจะฝากเรื่องวัยบ้าคว้าฝันนะคะที่ Monomax นะคะอยากให้ทุกคนไปดูกันเพราะว่าเรื่องนี้นี่สนุกครบรสมากไม่ว่าจะเป็น สนุกเศร้าบันเทิงแล้วก็มี การสร้างแรงบันดาลใจนะคะมีบทเรียนมีอะไรให้เราได้ติดตามชมว่ามีเงื่อนงำเยอะมากตั้งแต่ต้นจนจบเรื่องนะคะเชื่อว่ายังไงทุกคนดูนี่ต้องสนุกแน่นอนค่ะ ฉันคือกฎของโรงเรียน กฎของโรงเรียนนี้ก็คือฉัน
สตรีมทั้งภาคไทยและซับไทยที่ Monomax เท่านั้น